กล้าใช่ไหม รู้ยังกล้า ยังไงพี่ โอ้ย
โอ้ย my god มันหาฉันจนเจอ
เดี๋ยว ขอจบเกมนี้ขอจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะผมยังไม่ทราบเลยครับ
พี่มัน มันไล่เพื่อนไปอะดิ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ
โอ้โหพี่ปอสุดยอด
โซ thank you
เดี๋ยวพี่เปิดเดี๋ยวไอ้เปิดให้เบิ่งเด้อกล้าเด้อ
ฉันวิ่งไปผิดทาง
เดี๋ยวไอ้ขอขาก่อน ไอ้ขั้นเขียว
อุ้ย
พี่ปอช่วยแล้วนะ
เฮ้ยมันกลัวมันกลัว
ห้วย
มันกลัว
คือว่ากูไปเห็นว่าเพื่อนสองคนเนี่ย
อารมณ์ตีของตกมาดิ
<laughs> ขึ้นมาไอ้มาเห็นบอม ขึ้นมาไอ้มาเห็นบอว่าได้เลยกูดอกกูบอกเลยเอากูก้มหน้าก็ได้เอาเอากูบ่เงยหน้ากูก้มหน้าก็ได้เอา มาลี่กับยูนี่สองคนครับ คือว่าผมไม่เห็นแหมโอ้ผมไม่ได้ตาบอดขนาดนั้น เนี่ย เนี่ย มาลี่อยู่หลังหินกันสองคน เฮ้ยเฮีย
พี่มีคนวิ่งไปปะ
เจอเพื่อน เจอเพื่อน
โอ้ยดีนะเงยหน้าทันอีดอก
ไอ้นี่
เจอเฟืองหมิง
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะตบมึงก่อนเลยอีลอรี่สโตนอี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 สันขวาน กูค้ำเขียวมึงเลยเด้อมึงอยู่ใส่ปะหืมหืมมึงอยู่ใส่ห
ผมขออืนุญาตวางไปใช้
ม หืมหืมหืมกูศูนย์มึงเด้อหืมมึงอยู่ใส่หืมอยู่นี่บ่
ขอวิ่งก่อนนะ
หืม เออแม่งเอ้ยได้ตัวได้ตัวได้ตัว ได้ตัวได้ตัวไฟฉายมึงเบิดอะไรเป็นบ่หืมหืมหืมขามึงคัก
โอ้ยเพื่อน
เฮ้ย
กูขามึงแท้กูขามึงแท้มึงไปใส่มึงแลนหนีหนีกูเอามึงตายแท้กูเอามึงตายแท้ไม่นี่บอกฮะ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 
โอ้ยแทงหลังฉันหาย โอ้ย
พี่เอาฮิวตัวเองมาปะ
ฮะฮะฮะเอาเอามึงเปเข้าไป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 เปเข้าไป
มันอุ้มไม่
หยัดมึงเนี่ยกูเอามึงแท้มึงมึงตายมึงตายบอกเลยมึงตายมึงตายยังเขียดมึงตาย
เงาไม้ เงาไม้
โอ้มันแสบนิดนึงนะน่ะ
มึงแลนไป แลนไปมึงแลนไปเอาค้อนไปแดกเอาค้อนไปแดกเอาค้อนไปแดก มีผู้ใดแลนตามกู แลนตามกูอย่างแลนตามกูอย่างเสียงบอกฮะฮะกูเป็นเสียงบอกฮะฮะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนขโมยไปฉายกู
ฮะฮะ ฮะฮะพับแม่พับแม่
ไอ้เหี้ย
บ่พับบ่บ่พับบ่ฮะบ่พับบ่ฮะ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 มึงไปใส่ตายยากใช่ไหมตายยากใช่ไหมตายยากใช่ไหม
เออไม่วางเพื่อนเห็น
มันวางแล้วซ้ายมือ
ตายยากเออแม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูศูนย์มึงแล้วกูศูนย์มึงแล้วกูศูนย์มึงแล้วกูศูนย์คักกูศูนย์คัก นี่แน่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 ฮะ ฮะฮะ ฮะฮะ
ไปช่วยป่ะพี่
ไฟฉายไผบอกให้มึงเอามาไผไผสั่งไผสอนให้มึงเอามากูถามดู
ช่วยช่วย นี่มาตรงนี้ เดี๋ยวกูตาย มันกลับมาอีกแล้ว
รู้จักกูบ่
เดินติดกัน
เลดเกมว่ามีไม่เล่นแล้วไอ้นี่เล่นเบิดแล้วบอกโลด
มาอีกแล้วไอ้หานี่
อืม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  อ่ามีคนเนี้ยปั่นไฟอยู่แถวนี่ขึ้นไอ้ไปได้ยินบ่ฮัม ไปใส่แล้วปะ
โอ้ห้องตันนี่
บอกเลยบ่มีไม้เล่นแล้วมีไม้เล่นแล้วลูกแม่ลูกแม่ ยังบ่ลุกอีกบ่ยังบ่ลุกอีกบ่ฮะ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  ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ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 
โอ้โหเพื่อน
ฮะฮะ
มันปั่นปะ
จุ่มกันเฮ็ดหยังมึงจุ่มกันเฮ็ดหยัง
ไม่มีคนปั่นพี่เครื่องมันอยู่ใกล้กันนะสามเครื่องเนี่ย
ศูนย์ศูนย์ศูนย์มื้อนี้ศูนย์ ซ่องหน้าซ่องตาก็อยู่หันละ ซ่องหน้าซ่องตาก็อยู่หันละหือ เอาหิวกันบ่หิวกันบ่ระวังเลื่อยสิไปลงหลังสูแล้ว อืมหิวกันเออหิวกันเข้าไป เออแม่งเอ้ยกูต่ำอย่างนี่ หน้าต่างเป็นหนึ่งสเตฟ
ไม่มีใครปั่นเลยเนี่ย
มีมีมีคอเด็ดปั่น
ขึ้นไปตรงข้างบนแล้วพี่ มันปล่อยแล้ว
นี่ นี่ยังไม่เจ็ดสิบสองคำอ้ายบอกไปหัดมาไหมอีหล่ะ
มีคนไปช่วยปะ
แทงหลังมามีบ่มีบ่มีบ่แทงหลัง
ไม่มีพี่ โอ้โหทับ
บ่มี มีถอนหุกพร้อมโอ้ยหักกันหลายมาน้ำกันหักกัน
อ๋อมันเฝ้า
ตายแทนกันเนี่ยนะตายแทนกันได้บ่ตายแทนกันได้บ่ตายแทนกันได้บ่
โถพี่สักคนไม่ใช่พี่อ่ะที่ไม่ใช่พี่อ่ะ
ตายแทนกันได้บ่ หือ หือหือหือ หือ
ไอ้พวกเคียนี่แม่ง
อี ไล่ขายอีลอรี่คนคันเขียวมันครับผม บอกเลยว่า
เพื่อนคือเออ
บอกเลยว่าส่วนตัวล้วนๆนี่
ดึง พี่ปอพี่ปอเดี๋ยวพี่ตาย
ส่วนตัวล้วนๆอีเนี่ยกูบอกเลยหืมหืมมึงเป็นหยังไม่ใส่ หืมหืม หืมหืม
เว้ยแม่งเอ่ย
หืมหืม
พ่ออยู่ตรงนี้
หืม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 กูบอกเลย เรื่องระหว่างเรามันเป็นเรื่องส่วนตัวไอ้ลอรี่สโตน ตายแท้กูบอกเลยกูขามึงแท้ๆ
เออเออชัวร์
ใครเนาะกูบอกโมลีมาเนาะมึงเนาะหืม หืมหืมหืม หืมปั่นไฟบอกไผบอกให้ปั่นไผบอกให้ปั่นมันหนี
ไปพี่เจอกุญแจมาฮิวกัน
หืมหืม หืมหืม
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่เดินตรงมาเดินตรงมาพี่อยู่ตรงนี้
บอกให้ปั่น ห้ามปั่นไฟเด็ดขาดกูบอกเลยว่าห้ามปั่นไฟเอาอีนี่ก่อนครับผมกระโดดเรียกบอกได้จัดให้
อ้าว
รู้จักบ่อไอ้มีชางหน ชางหนหรือว่าชางเออ
พ่ออยู่บันไดตรงนั้น
นี่นี่ยาย
เราจะตายก่อนเพื่อน
พี่ว่ามันเห็นเราแน่เลย
าบอกเลยว่ายา ยากับอ้ายไอ้บอกโลด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปพี่
เคยหลังแตกบ่ ไอ้บ่ได้ว่ากับไผดอก ไอ้ศูนย์ ไอ้ศูนย์มีคนเอาไฟฉายมาส่องหน้าส่องตามีคนเอาไฟฉายมาส่องหน้าส่องตา หือหือ หือ
พ่ออยู่ตรงนี้นะ
ศูนย์ครับกินข้าวแล้วครับผม
ไม่พี่
ติดอีกแล้ว อืมอีลอรี่ ไปโลดไปโลดอีเนี่ยกูมาเอากูเอาอีลอรี่นี่ไปใส่แล้วไปใส่แล้วปะ
เอ้ยพี่
ฟันเขียวอีลอรี่ไหม
เอ้ยโอ้โห
เอาเอานี่ก็ได้ไหมเอามึงก็ได้ไหม
โอ้โหเจอมาจ้าเอ๋
มาหลงอีลอรี่ครับไปเห็นอีลอรี่ครับสเต็ปหน้าต่างตรงมาแล้ว ล็อกฟู
แป๊บนึงนะ
โอ้โหเหี้ย
นี่แน่โอ้ยมาถึงอู้เกมกากเหี้ยเอ้ยชะงนแม่งไปโลด
มันเดินมาจ้าเอ๋จ้าเอ๋แม่ง
ตายยาก ตายยากตายยาก เฮ้ยแม่งเอาต้นไม้จูกู ซึบหน้าตั้งไปหนึ่งสเตฟ เอ้ยบ่ถึก
พอเปิดแล้ว
อีหยังวะ
พอเกิดปุ๊บ
เก่งบ่ฮะ โดดหน้าต่างแล้ว
มาหนึ่งถึงสอง
กูไล่มึงผู้เดียวกูเมื่อยเด้เนี่ยฮะ เออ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 
หนึ่งนะ
ที่เดินมาทำเหี้ยอะไรเครื่อง
ขันเขียวขันเขียว ขันเขียวกู
งง
สามร้อย
ขันเขียวมึงเด้อศูนย์แล้วเด้อศูนย์แล้วเด้อ
เดี๋ยวขอแอปทูแบบหนึ่ง
ศูนย์ละศูนย์ละกูศูนย์ละแมงเอ้ยปั่นไฟกันเซตอีกแล้ว
เฮ้ยฉันไปออกท่อเลยดีกว่า ฉันรีบไปขายของทุกคน
ตายซะมึง
ไปเลย
ไม่เปิดไม่ได้เออ
เพื่อนงงแล้ว ขอให้โชคดี ฆาตกรเจอ
แม่งเอ้ยไปใส่กันเบิดวะ เครื่องอยู่เครื่องอยู่ฝั่งนี้เบิดเลยนะครับสี่เครื่องเขาบ่ต้องไปซ้ายละ ย่างเลาะเลนแถวนี้แหละครับ มึงปั่นลวดฟังหันนะกูปล่อย ปล่อยเขาปั่นลวดครับเครื่องเดียวอยู่ตรงนั้นนะ เออเนี่ย นี่อย่างวะ เครื่องเสร็จมันคือว่าบ่มีเสียงเครื่องเสร็จไหม เอ้า เอาหิวกันเสยเอา เอาลูกแม่สู อืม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  แขวนซะมึงตายโลด
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เร็ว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 
แขวนบักนี่ตายครับแล้วเขาก็ไปโซนเครื่องฟังหันต่อครับผม แตก
โอ้โห ง่าย
บักนั่นเฮ็ดหยังนะ
ซ้ายประตูซ้าย
มันหลงมันหลง
เปิดกล้องว่าสั้น
ทำไมไม่มุด
moonwalk ในมุมหลอกลวง
เพื่อนหาประตูไม่เจอ
moonwalk ในมุมหลอกลวง
เพื่อนหาประตูไม่เจอ
จูขอบแมปบ่อีหลาคำแพง
เออ
จูขอบแมปเป็นบอ
ไปเพื่อนลาก่อน
นี่แน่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 
ไอ้นั่นแม่งเล่นโดดตู้เล่นตายยาก
จูขอบแมปบอจูขอบแมปบอฮะ อย่าดิ้นแหงหลาย ตายคือเขาอย่าดิ้นแหงอย่าดิ้นแหง ปันสองว่ะปันสองว่ะ ไล่อีล้อลี่กันครับผม เขาเรียกว่าความแค้นส่วนตัว คือว่ากูบ่ฮู้บ่ว่ามึงล่อให้กูไปแล้วบ่มีมีคนจอบร้อยอยู่เครื่องมีคนจอบร้อยอยู่เครื่อง แม่ไม่ใช่ล่ะ เอ้าหายไปใช่วะ ไม่ต้องไปใส่ไงครับเขาต้องปั่นไฟอยู่แล้วเขาก็โซนอยู่แถวนี้ละ เครื่องสามเครื่องตีกันอยู่นี่เนาะไปใส่ละครับผม จ๊ะเอ๋ กอมือเอิญบอเด่นน้ำบอ เมื่อกี้ผมเห็นทออยู่ใส่วะ ครับคล้ายครับครา อ่าเห็นแล้วเห็นลอรี่แล้ว เห็นลอรี่แล้วไปใส่อะไรล่ะ
จ็อกกี้มาอีกแล้ว
เฮ้ย
เป็นไรแบบพี่
แม่งเอ้ยฟาดหนาฟาดไม่ใส่นากูบอ
เมื่อกี้ใครเมื่อเมื่อกี้ใครเปิดจ็อกกี้
ลอยคามวะ
อยาก
นี่ไงนี่ไงเอาค้อนไปก่อน
มันขึ้นโชว์
เอาค้อนไปก่อนเอาค้อนไปก่อน มามา ชะงนไปหนึ่งสเต็ปครับ ตายยากไปแล้ว อีหยังล่ะอีหยังล่ะฮะอีหยังล่ะฮะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงยากหนาอ้าวอ้าวอ้าวเก็บซีมีเก็บซีจ้าเก็บซีจ้า ยาเห่าบอกว่ายาเห่า ยาเห่ากับฉายเดี่ยวยาเห่า อืม กินข้าวแล้วครับผม กินกับไรกินกับแจ่วบองคิดถึงครับผม ดีค่ะสวีดัตหญิงเนยด้วยนะฮะสวีดัต น้องกล้าสวีดัตหญิงเนยสวีดัตคุณน้องด้วยนะครับผมสวีดัตทุกท่านเลย ไม่เล่นเชอเหรอวันนี้ขอฆ่าวันนี้ขอฆ่าวันนี้พี่จะมาฆ่า บอกเลยว่า จี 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 ไหนน้องกล้าอยู่ไหม อยู่บ่